โซเชียลอย่างเดียวเลยมาอย่างนี้มาโอเค วันนี้เราก็
กับข้าวอร่อยอร่อยนะคะ
ได้นะคะ ได้พี่ๆน้องๆมาช่วยกันเนาะช่วยกันตักข้าวนะคะโอ้โห
ข้าวกล่องไปได้ข้าวกล่อง
ได้ท่านอะไรนะ
เออไป ผัดไทยเขาน่ากินมากเลย
ท่านพี่อะไรนะพี่อะไรนะพี่
ผมไพรัตน์นายกไพรัตน์ครับ
ได้นายกกิตติมศักดิ์ด้วยนะคะท่านเป็นVIP เนาะ
เมื่อกี้เขาลาออกมานะเจอบ้านเพื่อนจำได้เลย
กิตติมศักดิ์ลูกพี่ ลัดหลังใหญ่นั่นแหละไม่ได้แวะจักเถื่อนะนั่นแหละโอ้ก็ขอบคุณนะคะ ท่านนายกนะท่านนายกมาช่วยเราเนาะตักข้าวด้วยนะคะแล้วก็ ตักข้าวช่วยให้พี่ๆน้องๆได้กินเนาะแจ๊ดก็อยู่ข้างหน้านะดูน้ำนะคะดูเรื่องน้ำนะคะท่านนายกช่วยตักพี่ชัยพลด้วยนะคะนี่เจ้าของ โรงทานนะร่วมกันกับเจ้าของร้านลาบเป็ดวอเก้านะด้วยความยินดีเนาะน้องเมย์ก็มาครั้งแรกก็มาลงทานกันเลยนะ นี่ครั้งแรกนะน้องเมย์นะแต่ว่าไม่ใช่ ใหม่ ไม่ใช่ใหม่นะจะเป็นมือเก่าเนาะ
มือเก๋าค่ะ
เก๋าจากที่อื่นนะคะก็คือทุกโรงทานนี่จะเจอเขาอยู่เนี่ยแหละนะเขาก็เลยมีความคล่องตัวนะคะในการที่จะทำงานนะอันนี้คุณแม่นะคะคุณแม่ทองดีสิริบูรณ์นะคนสวยของเราเนาะ เนี่ยเขาพี่ตุลเห็นหน้าแม่ ก็เลยคิดถึงแม่ก็เลยอยากจะมาหาแม่นั่นเองนะคะก็ แม่ก็ยิ้มแท้แล่แท้แล่นะคะตลอดตลอดนะก็เป็นที่น่ารักของพวกเราทุกคนนะคะท่านนายกไพรัตน์ก็อยู่กับเรานะคะก็ขอบคุณมากนะพี่ๆน้องๆเนาะกำลังทำ ภารกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ
ทำไมหมดเร็วจังอ่ะเจ๊ทำเป็นไอ้สองอันติดกันหรือเปล่า กล่องมัน100 กล่องนะทำไมหมดเร็ว
ค่ะ
แป๊บเดียวนะครับ100 กล่อง
ก็
ทำยังไงดีไปซื้อ
นี่มาเอานี่
ใช่
ถุงใส่ค่ะไปซื้อใส่
ถุงใส
ถุงใส่ไม่มีแค่นี้
ชื่อว่า
ไปซื้อใส่ค่ะมีของซื้อบ่
ชื่ออะไรชื่อ
นี่คือบรรยากาศเนาะ
หาได้หน่อยไปสู่ถุงใส
บรรยากาศของ
ไม่พี่น้องนะ
การทำโรงทานครั้งแรกนะคะของพวกเราทุกคนนะคะ ตักเลยตักใส่เลยลูก ทำเลยนะ แล้วก็ ทำแล้วทำอีกเนาะ ดูแล้วก็ดูอีกนะคะ อ้าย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  อ้ายน้ำ อ้ายอ้ายชายพ่น น้ำเฮาบ่เอามาแจกน้ำเขาบ่
อยู่ตลาดเขา ไปแจกไปว่าไหน
บอก
มาหรอก
ที่หาอะไรมาใส่เอาก็ได้นะคะ
ไม่เอาข้าวใส่ต่างหากแล้วก็มัดรวม
อ๋อถุงก็หมดแล้วครับแค่นี้
เขาก็ยังเป็นบสุกเนี่ย
มันหุงมันผัดหลัง
เขามันเป็นบสุก
มันดีไปทางใด
เอาเพิ่นแนะนำจะว่าให้เอาอันนี้ปกติจะใส่ของแบบ วันนี้ร้านเพิ่นได้มาแต่ว่าจะใส่น้ำเพิ่ม เพิ่นใส่ของมันอันนี้เนาะ
แค่คนรักใส่ ข้าวเลย
อ๋อครับอ๋อย่าง